สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับพัดอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พัดก็มีเมนูไมโครเวฟมาฝากกันเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ขอเสนอนี้เลยค่ะ แกงจืดหัวไชเท้าหมูสับไมโครเวฟนะคะ ว่าแต่จะมีวิธีการและส่วนผสมยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มดูส่วนผสมกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะคือหัวไชเท้าค่ะ หัวไชเท้าเราก็ปอกเปลือกนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นนะคะ พัดจะหั่นชิ้นไม่ใหญ่มากนะคะ เพื่อที่ว่า จะได้สุกเร็วขึ้นนะคะ ต่อมาคือหมูสับค่ะ อันนี้เป็นสามเกลอนะคะ สามเกลอคือรากผักชี กระเทียมพริกไทยโขลกเข้าด้วยกันนะคะ น้ำมันหอยค่ะ น้ำตาล ซอสปรุงรส ซุปก้อนค่ะ เกลือป่น อันนี้เป็นรากผักชีกับกระเทียมบุบนะคะ เราจะไว้ทำน้ำซุปกันค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีต้นหอมผักชีสำหรับโรยหน้านะคะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำพร้อมๆกันเลยค่ะ นำหมูสับนะคะ ใส่ลงในชามผสมนะคะ แล้วก็ตามด้วยสามเกลอค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ น้ำตาลค่ะ แล้วก็น้ำมันหอยเล็กน้อยนะคะ คนคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ เมื่อส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราจะพักทิ้งไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปทำน้ำซุปกันค่ะ สำหรับการทำน้ำซุปนะคะ เราก็จะนำน้ำเปล่านะคะ ใส่ภาชนะที่สามารถเข้าในไมโครเวฟได้ค่ะ ตามด้วยซุปก้อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำน้ำซุปนะคะ ไปเวฟให้ร้อนกันที่ไฟแรงปานกลาง 2 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว 2 นาทีนะคะ ก็ให้เราคนซุปก้อนให้ละลายนะคะ แล้วก็ทำการปรุงรสด้วยเกลือป่นนะคะ แล้วก็ชิมรสดูนะคะ ว่าถูกใจแล้วหรือยังนะคะ เมื่อเราได้รสชาติตามชอบแล้วนะคะ เราก็จะทำการใส่หมูสับลงไปค่ะ โดยที่เราค่อยๆตักนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ พอดีเมื่อกี้ลืมใส่รากผักชีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ไปในขั้นตอนนี้เลยนะคะ รากผักชีกับกระเทียมบุบนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปเข้าไมโครเวฟนะคะ ที่ไฟแรงปานกลาง 5 นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้ว 5 นาทีนะคะ เราก็ทำการตักฟองออกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการใส่หัวไชเท้าลงไปเลยค่ะ กดหัวไชเท้าให้จม น้ำซุปนะคะ เรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟกันที่ไฟแรงปานกลาง 15 นาทีค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงจืดหัวไชเท้าหมูสับ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ ก่อนเสิร์ฟเราจะเพิ่มความอร่อยกันด้วยต้นหอมผักชีนะคะ
พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ แกงจืดหัวไชเท้าหมูสับไมโครเวฟเป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันดูดีกว่านะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หัวไชเท้านุ่มกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็น้ำซุปกลมกล่อมค่ะ
สำหรับวันนี้ต้องขอตัวไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ